ที่ในข่าวกีฬาบอลไทย by มาโน่ โปกิ้งสไตล์ประจำวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้กันดีกว่าครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทย ช่วงเที่ยงวันนี้ วิเคราะห์บอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบคัดเลือกอุซเบกิสถานปะทะกับทางทีมชาติไทย โดยกันนี้เรามาวิเคราะห์บอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบคัดเลือกกันดีกว่า ที่เป็นทีมชาติอุซเบกิสถานเจอกับทางทีมชาติไทย นัดที่ สาม กลุ่ม สี่ วันที่ สิบสี่ มิถุนายน เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ณ สนามมาซากีสเตเดียม ไทยรัฐทีวี และก็ เอ ไอ เอส Play ถ่ายทอดสดในครั้งนี้ โดยเรามาดูสถิติ ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมกันก่อนดีกว่า เลยทางฝั่งทางอุซเบกิสถานกันก่อนครับกัน โดยอุซเบกิสถานชนะไป ห้า เสมอ ศูนย์ แพ้ไป ศูนย์ ก็จะมีวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนหนึ่ง สองพันยี่สิบสอง อุซเบกิสถานชนะเซาท์ซูดาน สามต่อศูนย์ วันที่ สิบห้า เดือนสาม สองพันยี่สิบสอง อุซเบกิสถานชนะคีร์กิสถานไป สามต่อหนึ่ง วันที่ สิบเก้า เดือนสาม สองพันยี่สิบสอง อุซเบกิสถานชนะยูกันดาไป สี่ต่อสอง วันที่ แปด เดือนหก สองพันยี่สิบสอง อุซเบกิสถานชนะศรีลังกาไป สามต่อศูนย์ และวันที่ สิบเอ็ด เดือนหก สองพันยี่สิบสอง อุซเบกิสถานชนะมันดิฟไป สี่ต่อศูนย์ ส่วน ห้า เกมหลังสุดของทีมชาติไทยนั้น งานนี้ชนะไป สี่ เสมอ ศูนย์ แพ้ไป หนึ่ง ก็จะมีนัดที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนสาม สองพันยี่สิบสอง ไทยชนะซูรินาม หนึ่งต่อศูนย์ นัดที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนห้า สองพันยี่สิบสอง ไทยชนะเติร์กเมนิสถาน หนึ่งต่อศูนย์ วันที่ สามสิบเอ็ด เดือนห้า สองพันยี่สิบสอง ไทยแพ้บาเรน หนึ่งต่อสอง วันที่ แปด เดือนหก สองพันยี่สิบสอง ไทยชนะมันดิฟไป สามต่อศูนย์ และวันที่ สิบเอ็ด เดือนหก สองพันยี่สิบสอง ศรีลังกาแพ้ไทยไป ศูนย์ต่อสอง เรามาดูสภาพความพร้อมของสองทีมกันต่อกันเลยดีกว่าครับ เริ่มจากที่ทีมชาติอุซเบกิสถานกันก่อนครับกัน โดยทีมชาติอุซเบกิสถาน อันดับที่ แปดสิบสาม ของโลก ทำผลงานเกมที่ สอง ในศึกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบคัดเลือกสาย สี่ ถล่มเอาชนะมันดิฟไป สี่ต่อศูนย์ ทำให้เก็บไปทั้งหมด หก แต้ม รั้งเป็นจ่าฝูงของกลุ่ม โดยความพร้อมในเกมนี้ เรโก้คาตาเนกกุนซือของทีม เตรียมทิ้งทวนด้วยการส่งผู้เล่นชุดใหญ่ วัดแชมป์กลุ่มกับทางไทย นำทัพมาโดยคอสตอเบก ดามาดอฟ อีซิเบก อามานอฟ จาโลดิดิน มาชาริปอฟ และก็เอลดอร์ โชโมโบรดอฟ นำทัพในครั้งนี้ ส่วนสภาพความพร้อมทางฝั่งทีมชาติไทยงานนี้ช้างศึกทีมชาติไทยอันดับที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ของโลก ทำผลงานเกมที่ สอง ในศึกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบคัดเลือกสาย สี่ เอาชนะศรีลังกาไป สองต่อศูนย์ ทำให้เก็บ หก แต้มเต็มเช่นเดียวกัน รั้งอันดับ สอง ของกลุ่ม เนื่องจากมีผลต่างประตูได้และก็เสียเป็นรองอุซเบกิสถาน โดยความพร้อมในเกมนี้ มาโน่โปกิ้งกุนซือทีม ความพร้อมเต็มพิกัดไม่มีนักเตะบาดเจ็บหรือติดโทษแบน พร้อมส่งชุดใหญ่ดวลทีมเจ้าภาพนำทัพมาโดยเวรเทพป้อมพันธ์ ธีรทรบุญมาทัน พิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุล สารัชอยู่เย็น บดินทร์ผาลา และก็ธีรศิลป์แดงดาพร้อมจะลุยนะ โดยกันนี้ทีมชาติอุซเบกิสถานเจ้าภาพในกลุ่ม C ผลงานยังคงร้อนแรงอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะ ห้า เกมหลังสุด ทั้งโปรแกรมกระชับมิตร และก็เอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบคัดเลือก สอง เกมที่ชนะมาทั้งหมดนะ ทำให้เกมนี้พวกเขาขอแค่ไม่แพ้ จะผ่านเข้ารอบต่อไปทันที ฐานะแชมป์กลุ่ม เนื่องจากมีประตูได้เสียดีกว่าทีมชาติไทย ส่วนทีมชาติไทยเหมือนเป็นเล่นเป็นทีมเยือนนะฮะ เพราะต้องดวลเจ้าภาพผลงานที่ผ่านมา สอง เกมเนี่ยทำได้ตามเป้าชนะรวดยิงไปถึง ห้า ประตู และเก็บคลีนชีทได้ การันตีอันดับที่สอง เป็นอย่างน้อย เกมนี้เงื่อนไขคือชนะเข้ารอบเป็นแชมป์กลุ่ม หากเสมอจะผ่านเข้ารอบเป็นรองแชมป์กลุ่ม แต่ถ้าเกิดแพ้จะต้องลุ้นคะแนนกับทีมอันดับที่สอง ดีที่สุดอีก ห้า กลุ่มโดยผลการเจอกันทั้งหมด เก้า นัด ไทยเนี่ยทำได้ดีกว่า ชนะไป หก นัด ส่วนอุซเบกิสถาน ชนะไป สาม นัด เป็นว่างานนี้อย่าลืมไปเชียร์พวกเขากันครับ เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ไทยสู้เอาที่หนึ่งมาให้จงได้ครับ สู้ๆนะฮะ ทีมชาติไทย เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ ปฏิเสธเล่นไทยลีก เบนจามิน เดวิสตอบแล้วสถานีต่อไปของเขา โดยหลังจากมีกระแสข่าวฮือฮาทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกไทยลีก รุกเจรจาเพื่อจะคว้าตัวเบนจามิน เจมส์เดวิส แนวรุกทักษะเชิงสูงจากสโมสรออกฟอร์ดยูไนเต็ดสู่ไทยลีก ล่าสุดเบนจามิน เดวิส แนวรุกเพลย์เมเกอร์ทีมชาติไทยชุดอายุ ยี่สิบสาม ปี ได้ตอบปฏิเสธที่จะย้ายไปเล่นไทยลีกเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งทางเบนจามิน เจมส์เดวิสเปรยว่าสถานีต่อไปพิจารณาทีมยุโรป ส่วนจะเป็นทีมไหนต้องรอพิจารณานะ ส่วนเรื่องทีมสโมสรใหญ่จากไทยลีกที่สนใจตอนนั้นคือเรื่องจริงอยู่แล้ว ผมจะขอเล่นในยุโรปต่อไปครับ ส่วนเรื่องการมาเล่นในไทยก็เคยปฏิเสธกับเอเจนต์ส่วนตัวไปแล้ว และไม่ทราบเรื่องข่าวการมาการท่าเรือด้วย ส่วนอนาคตหวังที่จะเล่นในลีกยุโรปต่อไป ส่วนจะเป็นทีมไหนต้องรอพิจารณาจากเอเจนต์อีกทีสำหรับทางเบนจามิน เจมส์เดวิส แนวรุกลูกครึ่งไทยอังกฤษวัย ยี่สิบเอ็ด ปี สร้างผลงานอย่างยอดเยี่ยมกับทีมชาติไทยชุดอายุ ยี่สิบสาม ปี ทั้งในทัวร์นาเมนต์ซีเกมที่ประเทศเวียดนาม และในรายการฟุตบอล ยู ยี่สิบสาม ปี ชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศอุซเบกิสถาน กระทั่งถูกยกให้เป็นชนาธิปสงกระสินแห่งทัพช้างศึก ยู ยี่สิบสาม ปี สำหรับทางเบนจามิน เจมส์เดวิสคนนี้เคยเป็นเยาวชนของทีมชาติสิงคโปร์ในปี สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบหก และผ่านการค้าแข่งกับสโมสรฟูแล่มทีมชั้นนำในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษปี สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบเก้า ในครั้งนี้ โดยในปี สองพันสิบเก้า เบนจามิน เจมส์เดวิสนั้นจารึกประวัติศาสตร์ลงสนามให้กับทางฟูแล่มชุดใหญ่ไปหนึ่งนัด ในเกมที่ฟูแล่มพบกับทางเซาท์แฮมป์ตันในศึกคาราบาวคัพรอบสอง จากนั้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด เขาตัดสินใจย้ายร่วมทีมออกฟอร์ดทีมในลีกวันของอังกฤษ ปัจจุบันเบนจามิน เจมส์เดวิสเลือกที่จะเล่นกับทางทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ปี อย่างเต็มตัว ลงสนามไปแล้วทั้งสิ้น สิบสาม นัด ทำไปแล้ว สอง ประตูกับอีก สอง แอสซิสต์ในครั้งนี้นะนะผมเป็นว่างานนี้ก็กระจ่างแจ้งกันแล้วนะฮะ เบนจามิน เจมส์เดวิส ไปลุยลีกยุโรปต่อไป เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ ความรู้สึกแฟนบอลอาเซียนบวกเวียดนามหลังสโมสรญี่ปุ่นเปิดตัวแนวรุกทีมชาติไทยสุภโชคสารชาติโดยกันนี้เรามาดูคอมเมนต์กันดีกว่าว่ามีความคิดเห็นกันว่าอย่างไรกันบ้างเริ่มจากคอมเมนต์ที่หนึ่งสรุปแล้วเหงียนกงไห่ผู้เล่นเบอร์หนึ่งของอาเซียนย้ายไปไหนกันแน่คอมเมนต์ต่อมาสุภโชคถูกเลือกให้เป็นตัวแทนของชนาธิปที่ซัปโปโรนะ คอมเมนต์ต่อมาช่วงแรกฮอกไกโดคอนเซซัปโปโรต้องการกวงไห่ไม่ใช่หรอ คอมเมนต์ต่อมาฉันได้ยินข่าวมาว่าซัปโปโรต้องการผู้เล่นไทยสองคนช่วงเลกที่สองอีกคนคือนักเตะไทยคนไหนกันแน่คอมเมนต์ต่อมาดีมากและก็ดีใจกับเขาและก็ทีมไทยกันด้วยด้วยความเคารพจากแฟนบอลเวียดนามคอมเมนต์ต่อมาฉันรอคอยข่าวของเหงียนกวงไห่เป็นเวลากว่าทศวรรษเขาจะไปไหนคอมเมนต์ต่อมาสุภโชคสุพนัทสองพี่น้องสองนักเตะที่ดีๆของทีมไทยที่ผมชอบดูพวกเขาเล่นโชคดีสุภโชคขอแสดงความนับถือนะ คอมเมนต์ต่อมาเสียใจจริงๆที่เห็นนักเตะเก่งๆแบบนี้ไปญี่ปุ่นแทนยุโรปนะ คอมเมนต์ต่อมาพูดตามตรงนะประเทศไทยมีบุคคลที่มีความสามารถมากกว่าเวียดนามแต่น่าเสียดายที่ทีมไทยระดับต่ำกว่าทีมเวียดนามหนึ่งระดับในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมา แข้งไทยเข้าสู่ลีกสูงสุดยังเปลี่ยนจุดยืนอันดับสองอาเซียนไม่ได้ในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาพวกเขายังภาคภูมิใจกับแชมป์ เอ เอฟ ซี คัพโดยไม่รู้ว่าเวียดนามเคยเอาชนะพวกเขามาหลายครั้งในช่วงที่ผ่านมาจากแฟนบอลเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมาสุภโชคและชนาธิปเป็นตัวนักเตะที่มีความสุภาพอ่อนน้อมถ่อมตนในสนามที่เป็นที่รักของคนไทยและก็ชาวต่างชาติขอให้ประสบความสำเร็จในเส้นทางอาชีพนักฟุตบอลต่อไป คอมเมนต์ต่อมายินดีด้วยแม้ว่าปัจจุบันนักเตะไทยจะอายุน้อยหลายคนจะเล่นฟุตบอลในยุโรปแต่ผมคิดว่าพวกเขาเล่นต่ำกว่าชนาธิปหรือธีราทรบุญมาทันนะ คอมเมนต์ต่อมาในประเทศไทยผมชอบนักเตะคนนี้มากขอให้โชคดีนะ คอมเมนต์ต่อมาฉันคิดว่าสุภโชคเป็นผู้เล่นที่น่าประทับใจและก็มีประสิทธิภาพอันดับสองของประเทศไทยรองจากชนาธิปยินดีกับทีมชาติไทยด้วย คอมเมนต์ต่อมาไทยลีกสู่เจลีกในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ ยิงหกเสียห้าตกรอบกุนซืออายุสามปีเกาหลีใต้ส่อแววไม่ได้ไปต่อนะ โดยสื่อเกาหลีใต้ออกมาวิเคราะห์การทำงานของกุนซือรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีของทีมชาติเกาหลีใต้ที่พาทีมลงทำการแข่งขันชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศอุซเบกิสถานโดยรอบก่อนรองชนะเลิศนั้นพ่ายแพ้กับทางญี่ปุ่นไปถึง ศูนย์ต่อสาม ส่งผลให้ทีมแชมป์เก่าต้องตกรอบแบบไม่เป็นท่าโดยทางหวังซุนฮงกุนซือรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีของทีมชาติเกาหลีใต้ถูกวิจารณ์อย่างหนักในความล้มเหลวในการทำทีมหลังพาทีมตกรอบด้วยการพ่ายให้กับทางผู้เล่นอายุน้อยของญี่ปุ่นไปถึง ศูนย์ต่อสาม อีกทั้งในรอบแบ่งกลุ่มก็อยู่ในกลุ่มที่ไม่หนักมากมายนักเพราะมีทีมจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างไทยเวียดนามมาเลเซียแถมเกมรุกขาดความเฉียบคมยิงไทยเวียดนามได้ทีมละหนึ่งประตูเท่านั้นมีการประเมินสถานการณ์กันว่ากุนซือรายนี้อาจจะไม่ได้ไปต่อสำหรับผลงานของทีมชาติเกาหลีใต้ในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่ ยี่สิบสอง รอบแรกชนะมาเลเซีย สี่ต่อหนึ่ง เสมอเวียดนาม หนึ่งต่อหนึ่ง และก็ชนะไทย หนึ่งต่อศูนย์ ส่วนรอบก่อนรองชนะเลิศแพ้ญี่ปุ่นไป ศูนย์ต่อสาม ซะอย่างนั้น และนี่ก็เป็นที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ